ในคลิปใช้แป้งฝุ่นอันไหนใช้แป้งฝุ่นตัวนี้เลยนะคะ แป้งฝุ่น วาย หนึ่ง โปร่งแสงนะคะ ซึ่งแป้งชนิดนี้ใช้ได้ทุกสีผิวเลย เป็นแป้งที่ไม่มีสีนะคะ แต่โทนของแป้งตัวนี้มันจะออกเป็นโทนสีเนื้อนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสีผิว ใช้ได้กับผิวหน้าแล้วก็ทั้งผิวตัวเลยนะคะ ตัวนี้พอเปิดออกมาปุ๊บเขาจะเป็นพัฟนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ wrap ตัวรูของแป้งฝุ่นตัวนี้เราแค่ดึงสติกเกอร์ออกแล้วก็ใช้ได้ตามปกติเลยนะคะนะคะ เป็นแป้งฝุ่นเนื้อเนียนละเอียดมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะไม่อุดตันคุมมันได้ดีเลยนะคะ แป้งรุ่นนี้นะคะมีสองเบอร์นั่นก็คือเบอร์ วาย หนึ่ง นะคะ สีเนื้อแล้วก็ วาย สาม นะคะ สีอมเหลืองนั่นเองนะคะ ส่วนตัวพี่เองนะคะ แนะนำว่าใช้เบอร์ วาย หนึ่ง ก็ได้นะคะ โดยปกติแล้วคนชอบผิวสว่างนะคะ คนชอบให้หน้าเราดู bright ดูสว่างนะคะ วาย หนึ่ง ก็จะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยนะคะ เราจะใช้แป้งฝุ่น tap หลังจากลงกันแดดก็ได้ หรือสำหรับใครที่ใช้รองพื้นนะคะ สามารถใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ setting รองพื้น เพื่อให้รองพื้นเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็แห้งเซ็ตตัวไปกับผิวนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ใช้รองพื้น stick แล้วใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ตาม จะช่วยทำให้รองพื้นนั้นติดทนและเนียนสนิทมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่ติดเสื้อผ้าด้วยนะคะ ใครที่ซื้อรองพื้นทุกรุ่นจากร้านพี่อิ๋วไปสามารถใช้แป้งฝุ่นรุ่นนี้คู่ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้แป้งฝุ่นนะคะ ก็สามารถจิ้มตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าราคาดีมากค่ะ